สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับวันนี้มาอีกหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ Soundcraft นะครับรุ่นใหม่แท้แน่นอน EPM6 นะครับ มาดูกันเลยไมค์ mono นะครับมีถึง6ช่อง เสียงเบสแน่นกลางชัดปลายใสๆเลยนะครับสเตอริโอมีให้2ช่อง นี่สเตอริโอนะครับนี่ไมค์นี่สเตอริโอ ด้านบนเป็นมอนิเตอร์กับ aux นะครับ aux มี2 aux เล็กดีครับเปิดเพลงเสียงเบสดีมากครับ Soundcraft นี้เรื่องเบสเรื่องกลางเรื่องอะไรพวกนี้ชัดมากครับ มี gain นะครับมี EQ 4 เม็ด aux 2 aux นะครับ เครื่องเป็นตัวเครื่องสีออก น้ำเงินเข้มนะครับตัวนี้น้ำเงินเข้มปุ่มขาวจั๊วนะครับ สำหรับใครที่มองหา mix เล็กๆเอาไว้เปิดเพลงร้องเพลงใช้งานไมค์นะครับ Soundcraft แท้นะครับตัวนี้แน่นอน นำเข้ามือสองจากต่างประเทศแปลงไฟเรียบร้อยแล้วครับ ดูกันรอบๆเลยนะครับนี่ใครสนใจก็ติดต่อโทร 082-329-2891 ครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ ของแท้แน่นอนครับเสียงเบสแน่นๆ สายที่ชอบเปิดเพลงนะครับนี่เลยต้องเอา Soundcraft เลยครับผมราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ ประกันให้3 เดือนเต็มครับขอบคุณครับ